สวัสดีครับวันนี้มาเข้าตอกนะครับ นี่พี่บ่าพี่บอสั่งผมมาอีกแล้วนะครับ บ้าก็คนก่อนอีกนะครับ คนนี้นะครับ บอกว่าเอาเส้นตอกทุกอย่าง รวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผิวคางนะครับไม่ว่าจะเป็น ใต้ติวนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น ติวนะครับ เส้นตอกติว แล้วก็เส้นตอกก้านลานธรรมดา แล้วก็เส้นตอก ก้านลานเม็ดแตงนะครับ ผสมกันนะครับ เอาสั้นแรกผมจะว่างไปนะครับ วางเลยนะครับ สลับกันเลยนะครับ เป็น เส้นตอก ระหว่างใต้ติวนะครับ ใส่ใต้ติวธรรมดาเข้าไป วางสลับกันเลยนะครับ ผสมกับผิวข้างนะครับ อันนี้ เป็นผิวข้างนะครับ เส้นนี้วางลงไปสลับกันนะครับ เส้นที่2นะครับเป็นใต้ติวอีกนะครับ ใต้ติวแต่เป็นใต้ติวเม็ดแตงนะครับ รอบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใต้ติวเม็ดแตงนะครับว่างสลับข้างกัน สลับกันเลยนะครับ กับเส้นตอก ผิวข้างนะครับ ผิวข้างว่างไปนะครับ ใต้ติวนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นใต้ติวนะครับเนี่ย ใต้ติวชั้นนี้จะเป็นใต้ติวเม็ดแตงนะครับ สลับกับผิวข้าง นะครับ วางไปนะครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้วใส่เข้าไปครบแล้วนะครับ ระหว่างผิวข้าง กับ ใต้ติวเม็ดแตงนะครับ ข้างละ อันละ4เส้นนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ก้านลานธรรมดานะครับ ชั้นนี้จะใส่ไปนะครับ ก้านลานธรรมดา สับกันกับ ตอกเส้นตอกใต้ติวธรรมดานะครับ เส้นใต้ติวธรรมดานะครับซับไปเลยนะครับ ว่างซับกับก้านลานนะครับ ก็ก้านลานก็เป็นก้านลานธรรมดานะครับ ว่างไปเลยนะครับ แล้วก็วาง เส้นตอกใต้ติวนะครับ ใต้ติวแล้วก็ก้านลานนะครับก้านลานธรรมดานะวางทับไป ใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่ เส้นตอก ธรรมดานะครับ ใต้ติวนะครับ ใส่ใต้ติวเข้าไปนะครับ สลับกันใส่ก้านลานเข้าไปนะครับ ใส่ก้านลานเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับอ้าวแล้วก็ใส่เส้นสุดท้ายนะครับ เป็น เส้นตอกใต้ติวนะครับ ก็จะเสร็จเป็นชั้นแรกนะครับนี่
เออบ่ได้เอาดอกไม้ไปเฮ็ด
ผมจะเข้าแบบ2ชั้นนะครับ แต่ว่า น้องผมมันสั่งมา3ชั้นนะครับ แต่ผมไม่เข้านะครับ3ชั้น แต่ว่าก็เรียงตามที่บอกมานะครับ แต่ว่าจะเข้าแค่2ชั้นนะครับเอาเทียบดูก่อนนะครับ ตอกผีบ้าอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ
ว่าไปทั่ว
ตอกพี่บาพี่บอเอาไว้สร้างไปทั่วเนาะ เอาใส่ละ สร้างเอาเสียนตอกซื้อแนวบวกกันเนาะ ลูกน้องไปแล้ว บักเบียร์แล้วนายเบียร์ เอาเสียนตอกซื้อแนวบวกกันมาสั่น เอาหมดเลยมาสั่น
อยากได้น้ำได้บ่
<laughs>
หมูได้สิอยากได้น้ำ
ครับ คู่นี้เป็นคู่พิเศษนะครับ <laughs> เส้นตอกทุกอย่างบวกกันอยู่ในนี้หมดนะครับในคู่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ติวไม่ว่าจะเป็นผิวข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นก้านลานแบนนะครับเป็นเส้นตอกติวนะครับไม่ว่าจะเป็น ก้านลานเม็ดแตงนะครับจะอยู่ในคู่นี้หมดนะครับ อันนี้เป็น สั้นแรกนะครับ แต่ว่าก็ใส่ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ มา เทียบแล้วเท่ากันแล้วนะครับล็อกเลยนะครับเพื่อจะได้ทำชั้นต่อไปนะครับจัดไปครับ เสียงก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับ เสียงก็ใสดีนะครับ มาดูนะครับจะทำให้เสร็จนะครับ โอเครอบนี้จะวางเป็นเส้นตอกติวนะครับ ติวเม็ดแตงนะครับ จะวางเป็นติวเม็ดแตงเลยนะครับติวเม็ดแตงผสมกับ ติวเม็ดแตงผสมกับก้านลาน เม็ดแตงนะครับ วางไปนะครับ ผสมก้านลานเม็ดแตงนะครับเป็นเส้นตอกติวนะวางสลับกันเลยนะครับ วางไปนะครับ สลับกับ ก้านลานเม็ดแตงนะครับ ข้างนอกนี่คือติวเม็ดแตงกับก้านลานเม็ดแตงนะครับก็สลับกัน8เส้นนะครับ เป็นติวเม็ดแตงผสมกับก้านลานเม็ดแตงนะครับชั้นนอกนะครับเอาจัดไป วางสลับกันไปเลยนะครับ เส้นติว จัดเข้าไปนะครับติวครบนะครับ โอ้ เสียงก็เริ่มมาแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นทั้งติวเม็ดแตงทั้งก้านลานเม็ดแตงนะครับใส่สลับกันไปเลยนะครับสลับแบบสลับฟันปลานะครับ เหมือนเดิมนะครับสลับฟันปลานะครับ วางไปนะครับ สลับฟันปลานะครับ เอาใหม่นะครับ เซตนี้ขอไว้ในดีกว่านะครับ เอาติวไว้นอกดีกว่า เนี่ย โอเค ลงตัว เดี๋ยวเทียบก่อนนะครับก็จะเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นตอก ผสมเส้นตอกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ติวนะครับไม่ว่าจะเป็น ผิวข้างนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น ติวไม้ไผ่นะครับเม็ดแตงนะครับบวกกับก้านลานแบนก้านลานเม็ดแตงนะครับในคู่นี้คู่เดียวนะครับ ก็ทำพิเศษนะครับคู่นี้ หนึ่งเดียวในโลกครับไม่มีหรอกครับ คู่แรกนะครับสำหรับผมทำนะครับเป็นตอกผสมเส้นตอกทุกอย่าง ไม้ไผ่กับก้านลานผสมกันเลยนะครับแบบวางสลับเส้นนะครับ เอาจัดไปครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครับ